บุญใหญ่มหากุศลมงคลแห่งปี ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสมทบทุนวางศิลาฤกษ์สร้างอุโบสถณวัดคลองสำโรงหมู่ที่ 6 ตำบลโพนางดำตกอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาท กำหนดงานในวันพฤหัสบดีที่ 11 และวันศุกร์ที่ 12 เมษายน พุทธศักราช 2567 ตรงกับวันขึ้น 3 ค่ำและวันขึ้น 4 ค่ำเดือน 5 วันพฤหัสบดีที่ 11 เมษายน เวลา 9 นาฬิกาตั้งกองผ้าป่าสามัคคี งานในภาคกลางคืนสนุกสนานกับสุดยอดรำวงย้อนยุคชื่อดังคณะแมงมุม
เฮฮา เสร็จจากงานนะแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าขลุ่ยแล้วพาตะลุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นก็เดินเล่นไปตามกันนะ
วันศุกร์ที่ 12 เมษายน เวลา 11 นาฬิกาถวายภัตตาหารเพลเวลา 11 นาฬิกา 30 นาทีถวายผ้าป่าสามัคคี งานในภาคกลางคืนชมการแข่งขันชกมวยไทยสุดมันณสนามมวยชั่วคราววัดคลองสำโรง จองร้านค้าวันที่ 1 เมษายนติดต่อร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพโรงทานภายในงานติดต่อได้ที่คุณจำลองคงเหลี่ยมโทร 0860810773 และที่สธ.นเรศมาใหญ่โทร 0654474633 ประธานจัดงานฝ่ายสงฆ์พระอาจารย์สำเริงสิริสาโรรักษาการเจ้าอาวาสวัดคลองสำโรงประธานอุปถัมภ์นายกนิติรุตมุกเฉลิมวงศ์นายกเทศบาลตำบลโพนางดำตก อย่าลืมและอย่าพลาดบุญใหญ่มหากุศลมงคลแห่งปีในวันพฤหัสบดีที่ 11 และวันศุกร์ที่ 12 เมษายน พุทธศักราช 2567 ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสมทบทุนวางศิลาฤกษ์สร้างอุโบสถณวัดคลองสำโรงหมู่ที่ 6 ตำบลโพนางดำตกอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาท
ทำบุญกันบ้าง ว่างๆก็ไปทำบุญ รู้ตัวไหมเล่าคุณ เราอยู่ไม่ถึง100 ปี อย่ามัวสร้างเวรคิดชิงเด่นชิงดี ถ้ายุ่งยากเต็มที่เข้าวัดเพื่อตัดปัญหา ใครดีดีตอบใครเขาชอบเขาชังเราไม่ต้อง ไปฟังเสียงนกเสียงกา ทำบุญบ่อยๆเขาก็คอยนินทา ว่าทำบุญเอาหน้า ใครจะว่าช่างใคร จริงอย่างเขาว่า มันก็น่าของเรา ทำบุญทุกคราวก็ต้องเอาหน้าไป ทำบุญเอาหน้า